สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ากับผลิตภัณฑ์นมนะครับของ carnation นะครับก็ตัวนี้นะครับถ้าดูตามรูปนะจ๊ะเห็นไหมครับว่านะครับทำเค้กได้นะครับแล้วก็เอาไปใส่พวกไข่ให้มันนุ่มฟูได้นะครับหรือไปใส่พวกต้มยำกุ้งได้นะครับหรือนะครับเวลาคุณกินชานมนะครับแล้วคุณก็ใส่พวกนี้ก็ใส่ได้นะครับแต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์จากนมและเลซิตินจากถั่วเหลืองใครแพ้สองอย่างนี้ก็เลี่ยงนะครับแล้วเขียนด้วยนะครับว่าห้ามใช้เลี้ยงเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองเดือนนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดมีคนถามพี่อั้นนะครับว่าพี่อั้นไอเนี่ยมันต่างกับเจ้าอื่นยังไงเหรอเอาตรงๆนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกต่างจากเจ้าอื่นนะครับในกรณีนะครับที่เราทำอาหารกับทำเค้กนะจะไม่ค่อยรู้สึกต่างเพราะว่าพูดตรงนะครับในเรทราคาที่มันเท่ากันอ่ะมันจะให้คุณภาพที่เท่ากันแล้วก็กลิ่นไม่ต่างกันมากแต่ถ้าคุณใส่ไอ้พวกนี้นะครับเห็นไหมจ๊ะอย่างเช่นไอ้พวกชานมนะครับแบบตั้งต่างจังหวัดนะคุณลองดูดิครับเราจะใช้คาร์เนชั่นนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คาร์เนชั่นมีจุดเด่นนะครับ คือนี่จ้า นะครับราดไปกับเนี่ยกับไอติมกะทินะครับตัวนี้เนี่ยเข้ากันเข้ากันนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับเขาบอกนะครับว่าเหมาะกับสองอย่างนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรชนะเจ้าอื่นมากกว่านะครับก็คือ เนี่ยกับไอติมเทคาร์เนชั่นลงไปเข้ากันเข้ากัน กับเจ้าอื่นเนี่ยก็ยังแบบรู้สึกธรรมดานะแต่แต่คาร์เนชั่นกับกะทิก็เข้ากันมากกว่ากับ เวลาที่นะครับไอ้พวกเนี่ยเห็นไหมจ๊ะไอ้ที่มันเป็นนมนมเนี้ยชานมเนี้ยหรือว่ากาแฟนมเนี้ยมันจะได้รสชาติที่ดีกว่าเจ้าอื่นนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของอาหารกับเค้กไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับโอเคครับไปเจอกันคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ